ผมขอพูดหน่อยนะครับพ่อฝ่ายค้านที่รักทั้งหลาย ผมขอพูดหน่อยเดียว ผมขอพูดผมจบแล้วผมจะกลับบ้าน รอมาวันหนึ่งแล้วเมื่อกี้บอกว่ากูพูดมากมึงก็ที่พูดมากในสภาในที่กรรมาธิการกูพูดครั้งเดียวจริง แม่งจะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ขึ้นนะเนี่ยรอมาวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านมติก็จะไม่ลง ขอพูดหน่อยเนี่ยขอแล้วให้ไหวเลยเนี่ย ท่านประธานครับชีวิตผมอะนะผ่านมาอย่างที่พวกคุณเจอนะมันน้อยนัก ผมยังให้อภัยได้ ถามว่าวันนี้ ถ้าไม่ให้อภัยกันไม่ยอมรับกันมันจะเกิดอะไร มันกำลังจะวิบัติ มันกำลังจะวิบัติครับ ผมไม่ว่านักการเมืองวันนี้แม้แต่ระบบราชการมันก็เจ๊งไปแล้วกับประเทศนี้ ไม่ต้องอะไรมากครับท่าน